สวัสดีครับ บรรยากาศหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อแลงอยู่ที่วัดโพธิ์ลังกา
ครับ
อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ใกล้บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ใกล้บ้านหนองคูนะครับ มื้อนี้ส่ำเล่นในบ้านเนาะนะครับ อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ได้ ส่ำทำการแสดงในบ้านเลยนะครับ วัดโพธิ์ลังกานะครับ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ ห่างจากกันทรารมย์มาประมาณ 5 กิโลนะครับพี่น้อง ประมาณ 5 กิโลนะครับ อาจารย์มอดกำลังเช็คไล่ดนตรีนะครับ นี่คือผู้นำความม่วนซื่นด้านเสียงนะครับ อาจารย์มอสนะครับ
นี่บอกเครื่องนี่ อันนี้เครื่องเสียง
มือมิก อาจารย์มอส มือมิก สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วัดโพธิ์ลังกา มาม่วนนำกันเด้อ พี่น้องทางกันทรารมย์นะครับ น้ำเกลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นทางพายุนะครับ สำโรง อุบลราชธานีก็มาได้นะครับ วารินชำราบนะครับ มาม่วนนำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อแลงนี้นะครับ มาม่วนนำกันเด้อ อากาศก็ดีดีนะครับ อากาศก็ดีดี พี่น้องเฮาก็มาจับมาจองมาปูสาดนะครับ หน้าเวที ช่วงนี้ทุ่มกว่าๆ นะครับ ทุ่มนิดๆ นะครับ บัตร 120 บาทนะครับ คืนนี้นะครับ มื้อแลงนี้บัตร 120 บาทนะครับ โอ้โห แบบนี้นะครับ นี่ FC ของแท้เลยนะครับ มานั่งเฝ้าสาดพี่น้อง มานั่งเฝ้าสาดย้านข้าเจ้า นี่เบิ่งเนี่ย ชื่ออะไรนะลูก สวัสดีครับ ชื่ออะไร มารอเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งบ่นี่ ฮะ ชื่ออะไรครับลูก ชื่อโบ้ครับ โอ้โห ชื่อโบ้
ยายน่ะเขาจ้องไว้แล้ว
ชื่อโบ้ เบิ่งดิล่ะ
นี่
มารอเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งบ่นี่ฮะ โบ้ครับ เบิ่งดิล่ะ ขนาดหมายังมารอเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งแหม <laughs> ขนาดหมายังมารอเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งเบิ่งพี่น้อง มันสิคักไปแล้วเด้อนี่นะครับ ความดังของพี่อุ๋งอิ๋งนะครับ นะครับ ขนาดเจ้าตัวนี้ยังมารอดูพี่อุ๋งอิ๋งเลยนะครับ เนี่ย เจ้าโบ้นะครับนี่ เบิ่งหมอลำเป็นอยู่บ่โบ้ โบ้ เบิ่งหมอลำเป็นอยู่บ่ ฮะ ฮ้อนบ่หรือจั่งใดเหรอโบ้ หูตั้งเลยเบิ่งติล่ะ ได้ยินเขาเจ้าเช็คไลน์ดนตรีเมื่อกี้ โบ้หูตั้งเลย ทึ่งในพลังเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โบ้หูตั้งเลยนะครับนี่ โบ้ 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 <laughs> ฮู้จักชื่อเจ้าของอีกนะครับนี่ ขนาดเจ้าโบ้นะครับ ยังมารอดูพี่อุ๋งอิ๋งเลยนะครับ เนี่ยนะครับ โอ้ คักคักคักนะครับ บรรยากาศด้านหน้าเวทีนะครับ ตอนนี้ คุณนะ สาวน้ำยืนก็กำลังสัมภาษณ์พี่น้องนะครับ คุยกับพี่น้องทั้งโพธิ์ลังกา ตะกี้ก็มาดูอยู่นะครับ งานทั้งกันทรารมย์นะครับ ลำซิ่งแน่นะครับ พานักฮ้องมาทั้งกันทรารมย์หลายนะครับ โดยเฉพาะไอ้แซม แซมมิวสิกซาวด์นะครับ อาจารย์แซม ธนพลนะครับ ตะกี้เรารับงานนะครับ เวลาเรารับงานเราก็สิโทรไปหาสาวน้ำยืน หาหมอลำซิ่ง หานักฮ้อง หาหมอลำวงนั้นวงนี้ให้แน่ ไอ้แซมเป็นคนรับงาน สาวน้ำยืนเป็นคนติดต่อหมอลำตะกี้นะครับ อีสานออนซอนธุรกิจบันเทิงนะครับ อาจารย์แซมนะครับ ขัตติยะศรีแก้วนะครับ แซมมิวสิกซาวด์ตะกี้เนาะ มาดูนะครับ ทั้งกันทรารมย์เนี่ยนะครับ เพราะว่าบ้านไอ้แซมอยู่กันทรารมย์อยู่ใกล้ๆนี่แหละนะครับ
บ่แม่น ประมาณหมอลำเนี่ย เพิ่นสิปิดประตูไปแล้ว เพิ่นสิปิดเพราะว่าบ่สามารถเข้าไปทางนั้น
แสง สี เสียงได้ยินไปแล้วเมื่อกี้ <laughs> เสียงอาจารย์มอด เอ้ย มาผู้เดียวก็ฝนตกน้ำท่วมกันทรารมย์แล้ว <laughs> พุ่นเด้ คุยกับพี่น้องอยู่ทางปากประตูนู่นเด้ <laughs> สาดไหมพี่น้อง สาดนะ สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้ ติดตามตลอดเลยเนาะช่วงนี้
บ่แม่น มันช่วงพอดี ว่างพอดี
ว่างพอดีแม่นบ่
ครับ มื้ออื่นก็บ่ได้มาแล้ว
ฮะ
มื้ออื่นก็บ่ได้มาแล้ว
ว่า
ครับ
โอ้
มันว่างช่วง
มื้ออื่นอยู่บ้านหมัดนี่ตั๋ว
มื้ออื่นผมลงระยอง
โอ้ ลงระยอง
ไปถ่ายอยู่พุ่นแล้วบัดนี้
<laughs> ไปท่าภาคกลางเนาะ ครับ บัดนี้เนาะ <laughs> โอ้ พี่น้อง
มีโอกาสผมมาสี่ห้ามื้อก็โอเค
ใครในตะกะงานบ่ไกลกันเนาะเมื่อคืนอยู่
แม่นครับ เมื่อคืนไปอยู่บ่
เมื่อคืนก็ไปแล้วเนาะ
อ๋อ ครับ ครับ
คืนคนหลายเนาะ
แม่นบ่
คนหลาย โอ้ งึดเมื่อคืนนี่แหม ฝนตกไปฮอดทั้งบ้านป่าหวาย ต่อไปก็สิเป็นป่าโมง แล้วเข้าไปนาเจริญ ฝนบ่ตกแหม มาตอนนี้จากป่าหวายมาในเมืองนะตกหนักเลย ขากลับมาก็ยังปล่อยอยู่เลยนะครับ งึดแฮงอีหลี นาเจริญเมื่อคืนนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ฝนบ่ตก
อีหล่าอุ๋งอิ๋งทำการแสดง ฝนบ่ตก บ่มีฝนพอเม็ดเลย
ของแท้
ของแท้ ของแท้ <laughs> โอ้
อีหล่าขึ้นฝนบ่ตกก็ลองมึงเลย
งึด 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 เมื่อคืนนี้นะครับ อยู่นาเจริญนะครับ เดชอุดมนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กันทรารมย์ บ่ไกลกันเด้นะครับ ประมาณสัก 60 กิโลนี่แหละนะครับ จากนาเจริญมานี่นะครับ มาฮอดบ้านโพธิ์ลังกานะครับ บ้านโพธิ์ลังกาเนี่ยบ้านพี่ช้างหรือเปล่า พี่น้องเฮาก็มารอเป็นกำลังใจ รอเบิ่งอีหล่าเช็คซาวด์นำนะครับ เดี๋ยวจะข้าวอีหล่าไปมาเช็คซาวด์เนาะ นะ โอ้ย เป็นตาออนซอน พี่น้องทั้งกันทรารมย์ศรีสะเกษนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ โบ้ มารอเบิ่งพี่อุ๋งอิ๋งบ่ลูก โบ้เอ้ย ไปไสล่ะ
นั่ง นั่ง
คุณน่ะ
นั่ง
โอ้ บอกให้นั่งก็นั่ง โอ้ย
อีพ่อจะไปอีกนะ
ขอบคุณหลายนะครับพี่น้อง ขอบคุณดีๆนะครับ จั่งพ้อกันคลิปใหม่เนาะนะครับ มีความสุขหลายๆนะครับ ขอบคุณนะครับ